หลงเที่ยวมาแล้วค่ะ อ่า ถ้านึกถึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยอร่อยแล้วก็หมูเด้งแจ่มๆไปร้านไหนดีคะ
อ่าถ้าก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำหนึ่งในใจเราเลยนะคือร้านเปลวนครปฐมนะ
ใช่ใช่ต้นตำรับใช่ไหมอยู่ที่นครปฐมเนาะ
ใช่สาขาแรกแต่ว่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินร้านเปลวนะครับต้มยำที่สาขาห้วยขวางกัน
ใช
เป็น่สาขาที่เรามากินบ่อยนะแล้วก็อยู่ใกล้บ้านเราด้วย
ใช่เดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ
โอเคครับ วันนี้นะครับดีใจมากได้มากินร้านเปลวแล้วนะครับ เราสั่งไปนะครับชามแรกเนี่ยเป็นบะหมี่แห้งต้มยำหมูล้วน ดูหมูเด้งที่เขาให้มานะครับ ชิ้นยังใหญ่นะครับอย่างเด้งเลยนะครับ มาครับหมูเด้งแบบ สะใจเลย บะหมี่แห้งต้มยำดีมาก ที่นี่ไม่ต้องปรุงเลยนะครับเขาปรุงมาแล้ว น้ำต้มยำเขามาเนี่ยเขาปรุงให้แบบเข้มข้นหอมถั่วมาก หมูเด้งก็ดีงามเหมือนเดิมเด้งนุ่มอร่อย บะหมี่เนี่ยลวกดีครับ ลวกกำลังดีอร่อยมาก ชามต่อมานะครับ อันนี้มาไม่สั่งไม่ได้นะครับ เล็กน้ำต้มยำ โอ้โห อันนี้เราสั่งมาแบบเป็นรวมมิตรนะครับผมก็คือจะมี มีกุ้งตัวใหญ่นะครับมีให้สองตัวเลย แล้วก็มีหมูเด้งแล้วก็มีลูกชิ้นด้วยนะครับ แต่ที่นี่ใครพิเศษจะเพิ่มไข่เพิ่มก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอาไข่เพิ่มนะครับ โห เป็นน้ำต้มยำที่อร่อยมากครับ หอมหวานเผ็ดกำลังดีหอมถั่วละ และชามนี้มีกุ้งนะกุ้งแน่น เด้งอร่อยมาก เข้ากันมากนะครับถ้าใครชอบแบบ หลากหลายนะสั่งแบบรวมนะครับจะได้ทั้งกุ้งปลาหมึกไข่ลูกชิ้นกุ้งหมูเด้งครบเลยเห็นเราเอาแต่หมูกับกุ้งลูกชิ้นนะครับไม่เอาปลาหมึกอร่อยมากกุ้งเด้งมาก ชามต่อมานะครับเป็นสุกี้น้ำแต่ก่อนเปลวเนี่ยเรากินมาสมัยก่อนไม่มีสุกี้น้ำนะนี่ก็เป็นเมนูใหม่ อันนี้ก็คือเหมาะคนที่แบบชอบนัวๆคีนๆนะครับเผื่อบางคนแบบอาจจะแบบไม่ชอบต้มยำเปลี่ยนบ้างนะครับเป็นสุกี้น้ำแต่ขอชิมน้ำก่อนเนาะน้ำดูแบบเข้มข้นมากเลย
นัวๆนะ
นัวๆมากเลย อืม กลมกล่อมเลยถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดเนี่ยนี่ไม่ต้องปรุงครับอร่อยอร่อยกำลังดีเลยแล้วเขาก็เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มนะครับ สุกี้ อ่า ใส่น้ำจิ้มไปแล้วอร่อยไปเลย อร่อยมีแบบหอมเต้าหู้ยี้ นี่เซอร์ไพรส์นะ สุกี้ก็อร่อยเหมือนกัน รสชาติดีคือ ต้มยำเขาอร่อยอยู่แล้วล่ะครับแต่ใครอยากเปลี่ยนความจากต้มยำเนี่ยมาสุกี้ได้เออ ดีเหมือนกันนะดีมากเลยโอเคเลยครับ ที่ร้านเปลวนะครับสิ่งที่ผมชอบไปอย่างคือนอกจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่อร่อยมากแล้วเนี่ย มีเต้าหู้ทอดมีเกี๊ยวทอดลูกชิ้นนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบสุดคือเต้าหู้มากเลยเต้าหู้เนี่ยชอบมากเลยจานนี้สามสิบบาท นะครับแล้วก็เกี๊ยวเนี่ยยี่สิบบาท ส่วนลูกชิ้นเนี่ยมีหมูเนื้อแล้วก็หมูเอ็นนะครับมาละสิบบาทเดี๋ยวเรามาชิมเต้าหู้ทอดกันนะครับ ก็อร่อยเหมือนเดิมครับชอบมาก โดยเฉพาะน้ำจิ้มเขานะ อร่อยมากเลยแล้วก็เต้าหู้เนี่ยจะกรอบนอกข้างในนุ่มๆนะครับ แบบละมุนละมุนอร่อยมาก อันนี้แนะนำนะครับผมมาแล้วกินทุกทีเต้าหู้ทอด เกี๊ยวทอดนะครับขออนุญาตมือก่อนจานนี้ยี่สิบบาท กินแก้มก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยเลยนะ เยี่ยมเพลินก็ดีมาชิมมาชิมกันบ้างนะครับอันนี้หมูเอ็นมาละสิบบาท นี่ก็ดีอ่ะ เหนียวแน่นหนึบ หอมเอ็นแล้วก็หอมเครื่องเทศอร่อยมากครับ หนุบๆเอ็นด้วยอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยอย่างอร่อยอย่าง แบบลองชิ้นหมูเนื้อนะครับ อร่อยแล้ว ไอ้จุดเด่นที่นี่นะลูกชิ้นเขาดีแต่น้ำจิ้มเขาว่าอร่อย
น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มมะขามเนาะ
มะขามแต่ว่ามันหอมเหมือนพริกขั่วครับหอมอร่อย
แล้วมากินที่นี่จอดรถตรงไหนได้บ้างคะ
ก็คือ จอดฝั่งตรงข้ามได้นะครับตรงข้ามร้านเปลวเยื้องๆเนี่ยจะมีที่จอดรถเอกชนหรือจอดตามซอยก็ได้แต่ว่าซอยจะหาที่จอดยากหน่อยเพราะแถวนี้ค่อนข้างจะหนาแน่น และไม่คุ้มโดนล็อกล้อนะครับยังไงจอดที่จอดรถฝั่งตรงข้าม work ที่สุด
เคยโดนมาแล้วค่ะ
<laughs> เดิมเจ็ดร้อยครับก๋วยเตี๋ยวแพงไปเลย
เดี๋ยวจะพาไปกินชาชักกัน ชาชักแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ก่อนกลับบ้านนะครับเราออกจากร้าน เปลวก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ข้างๆกันเลย โรตีสตรีทชาชักเห็นคนเขาซื้อไปหลายคนแล้วเราเห็นน่ากินมากเรามาชิมดูเฮ้ยอร่อยอร่อยมากเลย แก้วนี้แก้วอย่างใหญ่ห้าสิบห้าบาท ชงสดใหม่ทุกแก้วนะครับผมแล้วที่นี่มีโรตีขนมปังปิ้งขายด้วยเผื่อใครมาต่อของหวานที่นี่ก็น่าสนใจนะครับ หอมชาเข้มข้นอร่อย
วันนี้อิ่มอร่อยใกล้ๆบ้านเราเนาะ
ใช่ใช่อิ่มอร่อยมากเลยร้านเปลวต้มยำเนี่ยอร่อยเสมอนะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เราชอบมากๆเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ปิดปิดท้ายด้วยชาชักที่แก้วโคตรฟิน
อีก ใช่เป็นร้านใหม่เราเราเพิ่งเคยมากินนะเห็นคนกินซื้อหลายแก้วเลยเราเราชิมมันอร่อยจริง
ใช
แก้ว่ละห้าสิบห้าบาทเนี่ยเข้มข้นมากเลย
แล้วก็พิกัดความอร่อยอยู่ที่ด้านล่างคลิปนะคะทั้งสองร้านเลย
ใช่เราจะปักหมุดมาให้นะครับเพื่อนๆและเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของพวกเรานะครับฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหลงเที่ยวด้วยนะ
ใช่วันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย